กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสภาท่านผู้ชม ไปหาคุณยายบินเดี่ยวค่ะท่านผู้ชมงวดก้อนกับเขาจังๆแปดห้าแปดห้างวดนี้คุณยายบินเดี่ยวได้เลขคำนวณสูตรคำนวณล็อกกองสลากเป็นเลขสามตัวเน้นๆกับเลขสองตัวเน้นๆค่ะท่านผู้ชม มั่นใจฝ่าโลด จะเป็นเลขดีเลขเด็ดอะไรก็ไปรับชมกับคุณยายบินเดี่ยวพร้อมกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณยายบินเดี่ยวพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณยายบินเดียวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณยายบินเดียวเนาะ
จ้า
งวดก้อนนี่เขาที่บ่ครับงวดที่ผ่านมานี่ครับ
เข้าแปดห้า
อู้เข้าแปดห้าครับอู้สาธุสาธุครับ งวด
จ้า
งวดวันที่สามสิบนี่มี แนวทางดีๆบ่ครับ คุณยายบินเดียวครับ
นี่เด็ดเด็ดไทย ย่างละสองหาง
ย่างละสองหางครับผมตัวไหนล่ะครับคุณยาย
อ่าข้างบน หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหก เลขสะ
ไอ้แล้วก็ อันแปดสี่สอง
แปดสี่สอง
อ่า
ย่างละสองหางบ่ครับล่างมันก็มีนำบ่ครับนี่
ล่างก็สองหาง
โอ้ครับอันนี้เป็นเลขความฝันบ่ครับหรือเลขอิหยังครับนี่
เลขเลขคำนวณ
โอ้สูตรคำนวณล็อกกองสลากคือเก่าบ่ครับ
คือเก่าคือเก่า
โอ้สุดยอดสุดยอดครับคุณยายบินเดียว
ข้างล่างก็ลอกออกมาได้สองหาง
ครับ ข้างล่างสองหางเนาะครับคุณยายบินเดียวเนาะ
ข้างล่างอันหาสี่
ห้าสี่ครับ
หาสี่เด้อ
ครับห้าสี่ครับ
สามหนึ่ง
ห้าสี่กับสามหนึ่งครับ
สามหนึ่งเด้อ
ครับคุณยายบินเดียวครับผม
อย่างละสองหาง
ยางละสองหาง
ให้เน้นเด้อให้เน้นข้างบนหนึ่งเจ็ดหก
หนึ่งเจ็ดหกนี่วงกลมด้วยเนาะครับเนาะ
อ่าวงกลมได้หนึ่งเจ็ดหกลายตัวกันตัวกันในแปดสี่สอง
แปดสี่สองนี่กันไว้
กันแล้วก็ไอ้ห้าสี่กับอันสามหนึ่งเนี่ย อ่า ตัวเน้นคือห้าสี่เด้อข้างล่าง
ห้าสี่ครับนี่ละนี่ละตัวกันแต่คือสามหนึ่ง
ตัวกันสามหนึ่ง
ครับผม
จ้าจ้าขอให้
มัน
เอฟ ซี โชคดีจ้า
มั่นใจบ่ครับคุณยายมั่นใจแห้งบ่ครับนี่
มั่นใจมั่นใจเลยเน้นเลยห้าสี่ข้างล่าง
ห้าสี่เน้นเลย
เน้นเลยห้าสี่ข้างล่างตัวกันสามหนึ่ง
ครับฝันดีบ่ครับคำนวณเลขออกมาแล้วครับนี่
อ่าคำนวณออกมาได้อย่างละสองหาง
อู้สุดยอดครับคุณยายเป็นเดียวสูตรล็อกกองสลาก
เน้น เน้นเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกค่ะครับ
ครับผมทุ่มเลยบ่ครับนี่
ทุ่มเลยหนึ่งเจ็ดหกไอ้ข้างล่างกับห้าสี่ฟาดเข้าไปเลย
ครับผมฟาดนักเลย <laughs> ครับ
ฟาดเลย
ครับคุณยาย อุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณยายบินเดียวครับ
ฮะ
ขอบคุณครับคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
มีตามนี่แหละจ้า
มีซ้ำนี่
คันได้ความฝันเดี๋ยวสิโทรไปบอกอีกเด้อ
ค่ะ ขอบคุณครับคุณยายบินเดียวขอบคุณครับได้ครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขล็อกของคุณยายบินเดี่ยวค่ะท่านผู้ชม ล็อกกองสลากไว้แน่นอิงติ่งค่ะท่านผู้ชมงวดก่อนกับเขาเนาะค่ะเนาะงวดนี้คุณยายบินเดี่ยวได้หนึ่งเจ็ดหกเน้นๆแปดสี่สองนี่กันไว้แล้วก็ห้าสี่นี่ก็ให้เน้นๆค่ะท่านผู้ชม กันไว้สามหนึ่งสามหนึ่งเนาะค่ะเนาะขอให้มิโชคมิลาภกับคุณยายบินเดี่ยว ประจำงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้จุกๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งข่าวไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ